ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อนะคะในช่วงสุดท้ายค่ะ ช่วงนี้ค่ะพูดถึงเรื่องของอาหารกันดีกว่าคือเรื่องของอาหารเนี่ยต้องบอกว่ามีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มากเลย
อืมครับ
แต่ว่ามีการคาดการณ์กันค่ะว่าในอนาคตเนี่ย
อืม
อาหารอาจจะขาดแคลนก็ได้ คือไม่เพียงพอต่อจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ
อืมครับ ครับแล้วนี่ก็เป็นที่มานะครับที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยกำลังพยายาม
อืม
หาสิ่งที่จะมาทดแทนอาหารนะครับจะมีการทดลองวิจัยเนี่ยนำของที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นอาหารได้กลับมาเป็นอาหารได้นะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ผู้คนนะคะอาจคิดว่าอาหารในอนาคตเนี่ยคงจะเหมือนกับอาหารสำหรับนักบินอวกาศที่ดูแปลกตาแล้วก็ไม่น่ารับประทานค่ะแต่เห็นที่ว่าจะต้องคิดใหม่แล้วค่ะเพราะว่าอาหารในโลกแห่งอนาคตเนี่ยแท้จริงแล้วจะมีหน้าตาคล้ายๆกับอาหารที่เรารับประทานกันในปัจจุบันเพียงแต่ว่าไม่ได้ทำขึ้นจากผลผลิตตามธรรมชาติเท่านั้นเองค่ะ
อืม ครับคุณเออร์เวตีสนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสซึ่งเป็นผู้คิดค้นอาหารแห่งอนาคตที่เรียกว่า molecular gastronomy นะครับบอกว่าเขาจะต้องคิดค้นอาหารแบบใหม่เพื่อรองรับภาวะการขาดแคลนอาหารในอนาคตโดยอาหารที่ว่านี้ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการผลิตคือนำอาหารที่เรารับประทานอยู่ทุกวันนี้มาตัดต่อโมเลกุลนะครับแล้วก็ผสมผสานเคมีนะครับเข้าไปด้วยกันทำให้มีหน้าตาที่แปลกออกไปเล็กน้อยนะครับ
อืม ค่ะคือยกตัวอย่างอย่างข้าวที่เราทานกันค่ะ หน้าตาเนี่ยอาจจะดูคล้ายวุ้นแต่ว่ายังมีรสชาติข้าวเนี่ยเหมือนเดิมเลยเช่นเดียวกับอาหารจานอื่นๆค่ะ
อืมครับ อืมครับ
ส่วนคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยนักวิทยาศาสตร์บอกว่าครบถ้วนเหมือนกัน หรืออาจจะให้สารอาหารที่จำเป็นมากกว่าวัตถุดิบที่เราใช้ปรุงอาหารในปัจจุบันด้วยซ้ำไปค่ะ
อืมครับคุณติสบอกว่าการทำอาหารสำเร็จรูปแบบนี้นะครับต้องทำตามขั้นตอนอย่างพิถีพิถันเปรียบได้กับการที่เป็นจิตรกรเนี่ยเปรียบเหมือนกับจิตรกรเนี่ยค่อยๆรังสรรค์รูปภาพออกมาอย่างสวยงาม
อืม ค่ะ
หรือว่าอาจจะเป็นศิลปินนะครับที่แต่งเพลงเนี่ยด้วยการร้อยเรียงตัวโน้ตแต่ละตัวเลยนะครับให้กลายเป็นเพลงที่ไพเราะอาหารแห่งอนาคตเนี่ยก็เช่นเดียวกันก็คือจะต้องค่อยๆนำส่วนประกอบแต่ละอย่างมาจัดวางบนจานจนสวยงามแล้วก็น่ารับประทานนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ คือดูหน้าตาเนี่ยอาจจะแปลกๆไปสักนิดหนึ่งนะคะ
อืม ครับ
แต่พูดถึงปัญหาเนี่ยปัญหาภาวะขาดแคลนอาหารต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงค่ะ เพราะว่า
อืม
จนถึงตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะมีผู้เสียชีวิตหลายรายแล้วในบางประเทศนะคะแต่ว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยยังโชคดีอยู่เพราะว่ายังอุดมสมบูรณ์ค่ะ
อืมครับผม อืมเมื่อกี้ดูภาพก็ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่นะครับเหมือนขนมพวก
อืม ค่ะ
เอ็ม เอ็ม เอ็มหรือว่าอะไรสักอย่างนะคืรับผมว่าอาหารบางร้านหน้าตาแปลกกว่านี้อีก
อ ม <laughs> ใช่แล้วค่ะ
<laughs> นะครับ
มาต่อกันที่เรื่องของดาราศาสตร์กันบ้างค่ะ ยุคนี้เนี่ยถ้าถามใครว่ากล้องโทรทัศน์เป็นยังไงเอามาส่องดูดาวบ้างหรือเปล่า
อืม ครับ
หลายคนนะคะคงบอกว่าไม่เคยมีโอกาสนั้นแน่นอนเลย เพื่อเป็นการกระตุ้นค่ะให้เยาวชนแล้วก็คนรุ่นใหม่เนี่ยหันมาสนใจเรื่องของดวงดาวเรื่องของดาราศาสตร์มากขึ้น ที่ประเทศเม็กซิโกเขาก็เลยจัดกิจกรรมดูดาวขึ้นมาค่ะ
ครับเป็นนักดาราศาสตร์นะครับจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้ผู้คนเนี่ยได้สนใจหรือว่าอยากจะใคร่รู้เกี่ยวกับเรื่องของดาราศาสตร์ให้มากขึ้นกว่านี้นะครับเรียกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวไปติดตามกันเลยครับ
อืม ค่ะ นี่คือบรรยากาศกิจกรรมคืนแห่งดาวค่ะ ที่จัดขึ้นบริเวณด้านนอกของมหาวิทยาลัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ในกรุงเม็กซิโกซิตี้ของประเทศเม็กซิโกค่ะ ซึ่งผู้ที่ซึ่งมหาวิทยาลัยแห่งนี้เองก็เป็นคนเริ่มกิจกรรมนี้ โดยหวังจะให้ผู้คนในเมืองหันมาสนใจวิทยาศาสตร์ แล้วก็ให้ความสำคัญกับดาราศาสตร์มากขึ้นค่ะ
อืมครับกิจกรรมที่ว่านี้นะครับจัดมาหลายปีแล้วล่ะแต่ว่าเริ่มที่จะเป็นที่นิยมเนี่ยในช่วง
ค่ะ
สามถึงสี่ ปีหลังมานี้เองนะครับอย่างในครั้งนี้มีผู้คนหลายร้อยคนมารวมตัวกันนะครับเพื่อส่องกล้องดูดาวบนท้องฟ้า
อื
ขณะที่ตามเมืองต่างๆทั่วประเทศก็มีชาวเม็กซิกันเนี่ยออกมาร่วมดูดาวกันเป็นจำนวนหลายพันคนสมเจตนารมณ์ของผู้จัดเขาละครับ
ม ค่ะด้านศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยดาราศาสตร์แห่งชาติคนหนึ่งนะคะบอกว่าเธอดีใจมากๆเลยที่เห็นชาวเม็กซิกันเนี่ยตั้งใจออกมาดูดาวมากขนาดนี้ โดยเฉพาะเด็กๆแล้วก็วัยรุ่น อาจจะนำความสนใจนี้ค่ะไปพัฒนาเป็นอาชีพได้เลย เพราะยุคนี้นะคะมีเด็กไม่กี่คนเท่านั้นที่แสดงความมุ่งมั่นว่าโตขึ้นแล้วอยากจะเป็นนักดาราศาสตร์ค่ะ
ครับทั้งนี้เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาชาวเม็กซิกันจำนวน สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คนได้มารวมตัวกันที่กรุงเม็กซิโกซิตี้นะครับรวมถึงสถานที่อื่นๆอีก สี่สิบ แห่งทั่วประเทศเพื่อสร้างสถิติส่องกล้องโทรทัศน์พร้อมกันนานมากที่สุดในโลกนะครับทำลายสถิติเดิมที่ประชาชนในประเทศเดียวกันนี้แหละครับทำเอาไว้เมื่อปีสองพันสิบเอ็ด
อืม ค่ะ
ครับ
แหมก็มุ่งมาทางนี้เลยนะคะซึ่งผู้จัดเนี่ยเขายังเผยด้วยค่ะว่าอยากจะให้ผู้ปกครองเนี่ยพาลูกหลานออกมาร่วมกิจกรรมนี้กันมากขึ้นเหมือนเป็นการสนับสนุนกิจกรรม
อืมครับผม
จะได้เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเด็กค่ะ ส่วนใครนะคะไม่มีกล้องหรือว่าใช้กล้องโทรทัศน์ไม่เป็นไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยยินดีให้ความช่วยเหลือเต็มที่ค่ะ
อืม ครับก็ดาราศาสตร์นี้บางคนอาจว่าจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวนะครับคิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วถ้าลองได้ส่องกล้องดูดาวนะครับจะต้องติดใจหลงไหลในเสน่ห์ของดวงดาวไม่น่าเชื่อนะครับบางดวงนี่อยู่ไกลจากโลกของเราเนี่ยหลายพันหลายร้อยล้านกิโลเมตรเลยนะครับเรายังเห็นเหมือนอยู่แค่เอื้อมเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะก็อยากให้บ้านเรานะคะมีกิจกรรมส่งเสริมเรื่องของวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์แบบนี้บ้าง
นะครับอืม
เริ่มจากพัฒนาสถานที่ที่ให้ความรู้ก่อนอย่าง
อืม ครับท้องฟ้าจำลอง
ท้องฟ้าจำลองแบบนี้เป็นต้น <laughs> ใช่แล้วค่ะ
ครับสี่ห้าสิบปีก็ยังมีแต่ท้องฟ้าจำลองนี่แหละครับ
อืม
เอาละครับ นั่นก็คือทั้งหมดของเกาะกระแสโลกนะครับ ปิดท้ายวันนี้เรายังอยู่ที่กรุงเม็กซิโกซิตี้นะครับ
ค่ะ
เป็นศิลปินนะครับประมาณ เจ็ดสิบ คนเลยทีเดียวเขาร่วมมือกันจัดเทศกาลแสงสีเสียงขึ้นมา
ค่ะ
โดยใช้ฉากหลังเนี่ยเป็นอาคารเก่าแก่เป็นอาคารอนุรักษ์ในกรุงเม็กซิโกซิตี้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็มีการนำแสงเนี่ยไปฉาบไปฉายอยู่บนอาคารสวยงามมากทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะอ่ะไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับเกาะกระแสโลกนะคะ ท่านผู้ชมติดตามรายการได้ทุกวันค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที มีรีรันช่วงกลางคืนค่ะ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที รวมถึงรับชมย้อนหลังได้ผ่านเว็บไซต์ YouTube search คำว่าเกาะกระแสโลก Media News ค่ะ หรือว่าเข้าไปในแฟนเพจของเรา Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel รับชมย้อนหลังได้แล้วก็พูดคุยกับเราได้เต็มที่ด้วยค่ะ วันนี้ดิฉันชื่นจิตคุณอิทธิเดชและทีมงานทุกคนขอบพระคุณในการติดตาม พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ